สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Pimpikoy Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้พิมพ์จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสมัครงาน การสัมภาษณ์ จนถึงการทำวีซ่าสปาเรือสำราญนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ถ้าหากใครอยากได้ข้อมูลที่มีความแน่นไปยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พิมพ์แนะนำให้ไปดูของช่องพี่เบลล่าสามหกห้าได้เลยค่ะ พี่เขาอธิบายได้ดีมากๆเลย แล้วก็เนื้อหาแน่นมากค่ะ ลองลองเข้าไปดู ส่วนช่องของพิมพ์จะเน้นเก็บภาพวิดีโอเก็บรูปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ บางส่วนก็ถ่ายได้ บางส่วนก็ถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดเป็นข้อมูล พี ดี พี เอ วันนี้พิมพ์แชร์ข้อมูลวิดีโอหรือรูปของใครที่ติดไปโดยไม่ได้ตั้งใจพิมพ์ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ลบหรืออะไรเงี้ยค่ะ สามารถ inbox มาได้เลยนะ รูปเพื่อนๆที่พิมพ์นำขึ้น YouTube วันนี้ค่ะ ก็คือได้รับอนุญาตจากเพื่อนๆแล้ว ก็ลองติดตามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพูดไปด้วย แล้วก็แนะนำเป็นสไลด์ไปด้วยนะคะ ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเรซูเม่ พาสปอร์ต certificate ต่างๆ ใบผ่านงานนะคะสำหรับตำแหน่งที่พิมพ์สมัครก็คือ Massage Therapist นะคะ เตรียมไปให้ครบ ตึกที่พิมพ์ไปสัมภาษณ์ก็คือตึก หกสิบหก Tower อยู่ที่บางนาค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศ Open House นะคะ จะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงนะคะ เริ่มให้ลงทะเบียน แปดโมงครึ่ง ก็จะมีการอธิบาย Benefit ต่างๆนะคะ งานเรือสำราญค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถมาดูงาน Open House นี้ได้นะคะ หลังจากที่ Open House เสร็จก็จะเริ่มการสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ test มือค่ะ พิมพ์ถ่ายมาได้แค่ช่วงที่สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์สอบผ่านค่ะ สัมภาษณ์ผ่านแล้วต้องทำอะไรต่อไปนะคะในมือของพิมพ์ก็คือเอกสารต่างๆที่ต้องทำนะคะ ก็คือมีหนังสือเดินทาง คนเยอะมากค่ะที่พิมพ์ไปนะคะ อยู่ที่พัทยาค่ะ เหมือนกับกำลังจะย้ายประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีหนังสือ Seaman Book นะคะ เอกสาร Police Clearance แล้วก็ Marine Test ไปฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยตามที่เอเจนซี่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด วัคซีนไข้เหลือง เอ็ม เอ็ม อาร์ ค่ะ นี่ก็คือพิมพ์กำลังเดินทางไปฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ที่สถานเสาวภาค่ะ อยู่ไม่ไกลจากที่ทำ Police Clearance ค่ะ หลังจากที่สัมภาษณ์ผ่านแล้วเคลียร์เอกสารแล้วก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีเมลส่งมาหาเรานะคะว่าเราจะได้อบรมกับทาง London Wellness Academy ช่วงไหนนะคะ และสถานที่ที่พิมพ์ได้ไปอบรมนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นวิทยาลัย เอ็ม คอ ค่ะ พิมพ์ไปกับเพื่อนๆโรงเรียนสอนนวดพระนครค่ะ แล้วก็มีคุณครูชมพู่ไปส่งค่ะ ช่วงที่เริ่มเทรนกับทาง London Wellness Academy นะคะ เป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็เป๊ะเวอร์มากนะคะ ใครว่าง่ายพิมพ์อยากให้ลองมาดูด้วยตัวเองนะคะ คือไม่ง่ายไม่ยากค่ะ แล้วในที่สุดพวกเราก็ทำได้นะคะ ดีใจค่ะ ทุกคนผ่านไปด้วยกันค่ะหลังจากเทรนกับทางลอนดอนเสร็จนะคะ เราก็อบรม เอส ที ซี ดับเบิลยู ต่อเลยค่ะ พิมพ์จะถ่ายบรรยากาศรอบๆโรงเรียนให้ทุกคนได้ดูนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ตรงหน้าโรงเรียนนะคะ จะมีร้านกาแฟขายหนึ่งร้านค่ะ แล้วก็มีร้านกับข้าวขายด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงเรียนค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นชั้นเรียนนะคะ พิมพ์จะถ่ายได้แค่รูปธรรมดาทั่วไปนะคะ มีทั้งการอบรมดับเพลิงค่ะ การอบรม First Aid การอบรมเอาตัวรอดทางทะเลค่ะ หลากหลายวิชาค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเก็บบรรยากาศในการกระโดดน้ำครั้งแรกของพิมพ์ให้เพื่อนๆได้ดูมองอย่างนี้นะคะ เหมือนไม่สูง แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วขาสั่นนะคะ กว่าจะกระโดดได้ค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม นับแล้วนับอีก นับนานมากค่ะ กว่าจะกระโดดลงมาค่ะ เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะบรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ จะมีร้านกาแฟ มินิมาร์ทต่างๆ ให้เราได้เลือกซื้อของค่ะแล้วก็ตอนช่วงกลับบ้านจะมีรถตู้รับส่งไปที่หอพักค่ะ บางวันก็จะเป็นรถกอล์ฟนะคะ อันนี้พิมพ์จะถ่ายให้ดูเฉพาะแค่โซนของพิมพ์นะคะ จะได้ไม่เป็นการละเมิดสิทธิพี่ๆท่านอื่นค่ะ อันนี้โต๊ะของพิมพ์เอง ในที่สุดก็ถึงวันนัดสัมภาษณ์วีซ่า ซี วัน ดี ค่ะทุกคนที่สถานทูตอเมริกาค่ะ แล้วก็พิมพ์สัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ กว่าจะถึงวันนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาเดือน สอง เดือนค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ ยังเหลือตรวจสุขภาพแล้วก็รออีเมลจากทางบริษัทค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ